พี่ทำงานวิจัย แถมยังทำได้ดี ทำไมพี่ต้องกลับมาล่ะ
ฉันคิดว่าความสัมพันธ์สายเลือดเป็นเรื่องของบุคคลเพียงหนึ่งเดียวในโลกที่ตัดไม่ขาดนะ
เห็นดอกบัวไม่เปื้อนด้วยโคลนตม ย่อมรู้ว่าจิตใจไร้ซึ่งมลทิน เขาแค่อยากจะเตือนตัวเองไว้ รักษาหัวใจตัวเอง ภาพนี้ คือให้พวกเราดู
ในตอนนี้ดูเหมือนว่าทุกคนไม่อยากให้คุณมา
ต่อให้คุณจะมีธุระแค่ไหนก็ต้องปกป้องแผ่นดินบ้านเกิดก่อน ผมไม่อยากเห็นสกุลโจทิ้งรากฐานในประเทศ ดังนั้นผมจึงกลับมา
พวกนายมองหน้าฉันทำไม เซียวเฉินต่างหากที่จะเป็นผู้นำตระกูล ใช่ไหม
เธอไม่เหมาะกับบ้านนี้ ช่วยคิดให้รอบคอบหน่อย ว่ายังจะยืนกรานอยู่กับลูกชายฉันไหม
ผมคิดเสมอว่าความสัมพันธ์ระหว่างคนกับคนนั้น ผมแยกได้ ผมจัดการได้
เรื่องใต้ล่า เป็นเพียงละคร คนบนโลกยายต้องจริงจัง ในนี้ของคุณบรรจุสิ่งของไว้มาก ฉันขอส่วนหนึ่งก็พอ แต่ว่าต้องเป็นทุกส่วนของความรู้สึก ในเมื่อชีวิตไม่แน่นอน ก็ไม่ต้องเหนี่ยวรั้งไว้อีก ต่อจากนี้คุณก็เพียงแค่ศึกษาดาวศุกร์ที่คุณชื่นชอบ ที่เหลือฉันจัดการเอง
นับตั้งแต่นาทีที่เราคบกัน เราก็ไม่แยกจากกันแล้ว ผมไม่อยากให้เธอรู้สึกน้อยใจ ผมทิ้งเธอไม่ได้
ที่ฉันสนใจ มีแค่คุณ
ผมรักคุณตลอดไป
iQIYI。